โอเค สวัสดีนะครับ วันนี้นะฮะ เหมือนเดิมนะนะครับ เจ้าของเพจรองเท้าแบรนด์เนมมือสองไซส์ใหญ่ 40 ถึง 45 นะฮะ แล้วก็ช่อง YouTube นะครับ ART SOONTEEN นะฮะ เหมือนเดิมนะครับ ก็รีวิวกระเป๋ารองเท้า นะฮะ แล้วก็ของที่ใช้ประจำวันบ้าง แล้วก็มีตอนนี้ก็มี รายการใหม่นะฮะ เรียกเป็นรายการเลยเหรอ <laughs> ก็ <coughs> มีแบบหาอะไรทำนะครับ ใครสนใจแบบว่าพวกแบบ entertainment ที่แบบว่าติดตั้งเซิร์ฟเวอร์ MB Plex อะไรอย่างเงี้ย ก็มีสอนทำเพกตามMB แล้วก็ MR Cloud นะฮะ ก็อะไรที่เรามีความรู้เราก็จะค่อยๆหามาลงหามาสอนให้ทำแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆนะฮะ ก็อาจจะอธิบายเบื่อนิดนึง แต่ว่าถ้า you ทำตามเนี่ย ถ้าเกิด you ดูหมดเนี่ยกูแทบจะจับมือเขียนแล้วนะ อีกนิดนึงคือเขียนให้แล้วนะ นั่นแหละนะครับ วันนี้ก็มากับเหมือนเดิมนะฮะ อันนี้ก็แงะให้ดูนะครับ ก็เป็นคอนเทนต์ของ รองเท้าแบรนด์เนมมือสองไซส์ใหญ่ถึง 45 นะครับ เป็นเพจนะฮะ ก็ วันนี้มากับกระเป๋า 1 ใบที่ทุกคนวอลแวร์ คือเราว่าผู้หญิงอ่ะส่วนมากก็จะหาครัช มาถือ ซึ่งแต่ แล้วปัญหาคือเราก็จะเจอได้ตามทั่วไปว่าเขาก็จะบอกว่ากระเป๋าใบนี้มันเป็นครัช ซึ่งจริงๆแล้วตัวเนี้ยมันเป็นอะไรนะ toilet อ่ะ มันเป็น toilet อ่ะติดเลทที่อะไรมันอะไรประมาณนึงอ่ะ มันประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นกระเป๋าเครื่องสำอาง แต่ถ้าถือเป็นครัชก็ you ก็อาจจะถือได้ แต่แบบว่าถ้าจริงๆแล้วจุดประสงค์ของมันก็คือกระเป๋าเครื่องสำอางใส่เครื่องสำอางนะครับ เราก็จะเห็นเอามา reject กันบ่อย เอามาให้เช็คกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอยากจะเอามาให้ดูว่าแต่ไซส์อะเราไม่รู้ GM PM อะไรนะ อันนี้เราไม่รู้นะ แต่เราซื้อไซส์นี้มา เราก็จะมาถือเป็นครัชนั่นแหละ แต่สุดท้ายแล้วว่ามันเป็นแบบ toilet ก็ เอามาใส่ของ เครื่องใช้ส่วนตัวเวลาไปทริปแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูก่อนก็จะมีหัวเข็มขัดเหมือนเดิม เอ้ยไม่ใช่หัวเข็มขัด หัว อันนี้อ่ะนะครับ ก็จะเป็น ตัวนี้ก็จะเป็นซิปนะฮะ ซิปเนาะ ซิปเล็กซิปน้อยนะครับ แล้วก็จะเป็น อันนี้ก็ทองมาก ทองมาก เพราะฉะนั้นเอาวีนอนขัดนะฮะ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องงงนะครับ เอาวีนอนขัดนะ เอาวีนอนขัดได้เลยนะครับ ถ้าเกิดมันยังทองอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันเงินแล้วก็ ตัวใครตัวมันนะฮะ แล้วก็ canvas อันนี้ดอกยังเด้งๆ เห็นไหม ดอกยังเด้งๆ เรารู้สึกว่าดอกยังเด้งๆ อะไรที่มันเป็นวินเทจ อันนี้ต้องเรียกว่ามันเป็นรุ่นวินเทจนะ อะไรที่มันเป็นวินเทจอ่ะ มันก็จะดอกเด้งมาก ตอนนี้เขาก็หาวินเทจเล่นกันแล้วเมืองนอกหาวินเทจ เพราะว่าหลุยปัจจุบันอ่ะคุณภาพมัน drop เยอะ คุณภาพมัน drop จนแบบ อะไม่อยากพูดเนาะอ่ะเนี่ยข้างในก็จะเป็นนี่นะครับซับ นะฮะ ข้างในเป็นซับหนังเนาะซับหนังนะครับซับหนังหรือซับผ้าวะหนัง ซับหนังสีนี้อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนอันนี้เดิมซื้อมา 3,000 กว่าบาทจำได้นะตอนนั้นแล้วก็รุ่นเนี้ยที่สังเกตได้ง่ายๆก็คือตรงนี้นะครับถ้าเป็นรุ่นวินเทจจะเป็นแบบนี้ จะมีอันเนี้ย อาจีขึ้นมาเนี่ย นะฮะถ้าเกิดว่าจะเอามาตรวจสอบกันก็ เนี่ยก็ถ่ายอันเนี้ยมันจะเขียนว่า Louis Vuitton นะครับซึ่งเป็นรุ่นวินเทจแค่นี้เองนะฮะง่ายมากง่ายไหมง่ายเนี่ยนะครับจุดสำคัญมีแค่นี้นะฮะเพราะว่า brand stamp ก็หาไม่เจอเหมือนกันไม่รู้ไปไหนเอาง่ายๆว่าถ่าย ตรงนั้นอะมาไอที่เราบอกอะ ไอป้ายเนี้ยป้ายเนี้ยป้ายเนี้ยป้ายกระจิ๋วดิ๋วเนี่ยนั่นแหละครับสำหรับอันเนี้ยเอาให้ดูแล้วกันว่าอันเนี้ยคือกระเป๋าใส่เครื่องสำอางแล้วมันใส่ได้เยอะ หนึ่งอย่างอ่ะที่ดีของมันก็คือใส่ได้เยอะมาก ใส่ได้เยอะมากแล้วก็มีตรงนี้เอาไว้เก็บแบบสอดอย่างเงี้ยก็สอดลงไปสอดให้มันเป็นแบบ ระเบียบเป็นแบบ ไม่ให้มันร่วงแล้วก็ยังมีช่องเล็กช่องน้อยอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งช่องนะครับก็ ประมาณนั้นนะฮะก็คือตั้งแต่มาเล่น มือสองอ่ะไปทริปก็กระเป๋าลาก Louis Vuitton ใช่ปะเป็น เคบินเนาะแล้วก็เป็นอันนี้ใส่เข้าไปข้างในก็ดูแบบก็คนก็แบบโห Louis Vuitton หมดเลยเหรอซื้อไปแล้วต้องแพงแน่เลยไม่อีดอก 3,000 กว่าบาท 3,500 ต้องเข้าใจว่าเมื่อก่อนราคามันถูกมากจริงนะมันไม่ได้แพงเหมือนสมัยนี้ 4,000 4,000 กว่าแล้วหนังฉ่ำ หนังฉ่ำเพราะอะไรก็เช็ดซีซาลูก็น้ำนมเช็ดแล้วก็อันนี้ก็อารามนี่ก็ วีนอนถูก็ประมาณนี้นะครับวันนี้สำหรับใครที่อยากจะเอาไปลงตรวจก็นั่นแหละก็ถ่ายที่อาร์ตบอกไปแล้วกันนะฮะแล้วก็ถ่ายรอบๆเนาะรุ่นนี้มันจะง่ายๆก็คือมันจะออกเป็นเขียวๆหนัง ไอเนี้ยแคนวาสมันจะออกเป็นเขียวๆหนังประมาณนี้นะครับประมาณนั้นนะฮะก็ขอให้หาของแท้ก็ได้ในราคาถูกแล้วกันนะครับยังไงวันนี้ก็ฝากเพจรองเท้าแบรนด์เนมมือสองไซส์ใหญ่40 45ที่เป็นคอนเทนต์อันนี้ไว้ด้วยนะครับแงะให้ดู นะฮะ ช่อง YouTube ART SOONTEEN นะครับกด Like กด Share กด Subscribe หรือจะทำอะไรก็ทำนะครับไม่เป็นไรกด sub ให้หน่อยแล้วกันนะฮะ นั่นแหละครับแค่นั้นพอนะฮะวันนี้ก็บ๊ายบายไปก่อนนะครับสวัสดีครับ